สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาแชร์นะครับ เทคนิคการประกอบแผ่นไม้กับโครงเหล็กนะครับ อุปกรณ์นะครับก็มีนะครับ ปากกานะครับ บีบไม้ตัว T นะครับ ขนาด 5 ฟุตนะครับ นี่ปากกานะครับ บีบไม้นะครับ ตัว F นะครับ ขนาด 2 ฟุตนะครับ ซีแคมนะครับ สกรูปลายสว่านนะครับ เบอร์ 8 นะครับ ความโตก็อยู่ประมาณ 4 มิลนะครับ หัวอยู่ 8 มิลนะครับ เราก็ใส่ดอกสว่านขนาด 3 มิลนะครับ หัวบอก็อยู่ที่ 9 มิลนะครับ ครับ มีด ดินสอนะครับ โอน้ำเต้านะครับ ไว้ตีเส้น มีไม้ฉากนะครับ ตลับเมตรนะครับ ตัวเลื่อยวงเดือนนะครับ ใบฟันนะครับ ขนาด 60 ฟันนะครับ วงเดือน 7 นิ้วนะครับ ก็มีสว่านนะครับ ไว้เจาะครับ ไว้ยิงสกรูครับ ตะข่วงนะครับ เอามาเบิ่งวิธีประกอบไม้ใส่โครงเหล็กกันนะครับ ขั้นแรกเราก็เอาไม้นะครับ มาเรียงใส่โครงเหล็กก่อนนะครับ เอาแผ่นแรกก่อนนะครับ เจาะทีละแผ่นนะครับ ครับ ปากกาหนีบไม้ให้แน่นนะครับ มันจะได้บ่เคลื่อนนะครับ ครับ หนีบหัวท้ายเลยนะครับนี่ เพราะว่าเราสิเจาะสกรูนะครับ ยึดไม้กับโครงเหล็กนะครับ สามระยะนะครับ หัวนะครับ กลางนะครับ แล้วก็ท้ายนะครับ โครงเหล็กนะครับ ขนาดมันสิประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เราก็หานะครับ เหล็กสั้นๆ มาเลยครับ จะได้วัดระยะง่ายๆ ครับ ตรงมุมนี้เราต้องเผื่อระยะหลบนะครับ เพราะมันเป็นรูทะลุนะครับ ผมเผื่อออกมาประมาณ 3 เซนนะครับ สกรูปลายสว่านนะครับ สังเกตนะครับ ดอกสกรูเห็นไหมครับ ตรงปลายมันสิแหลมๆ นะครับ คล้ายๆ ดอกสว่าน เพื่อให้เจาะเข้าไปนะครับ ตรงเหล็กได้นะครับ ขนาดความโตของสกรูก็ 4 มิลนะครับ 4 มิลนะครับ ตรงหัวมัน 8 มิลนะครับ ผมจะเจาะดอกสว่านนำก่อนนะครับ 3 มิลนะครับ แล้วก็บอหัวนะครับ บอหัวดอกสว่าน 9 มิล เพื่อให้ตรงหัวมันน่ะหลบลงไปนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบ่บอหัวดอกสว่านนะครับ ยิงอัดเข้าเลย บางเทื่อไม้มันสิแตกนะครับ มันสิบ่สวยครับ เจาะดอกนะครับ 3 มิลก่อนนะครับ 3 มิล เพราะว่าสกรูมัน 4 มิล แล้วก็บอหัวลงไปนะครับ ทะลุนะครับ หัวเหล็กนะครับ เมื่อเรา ยิงแผ่นแรกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราสิมาใส่แผ่นที่สองต่อนะครับ เดี๋ยวผมสินะครับ ใส่ปากกาครับ ขันรวมๆ ก่อนนะครับ ขันรวมๆ ก่อน เพื่อเราสิบีบเข้าด้านข้างให้มันแนบกัน บ่ให้มีช่องว่างนะครับ ตรงกลาง นะครับ เราก็ใช้ปากกานะครับ ขันบีบเข้าหากันนะครับ ให้แน่นๆ นะครับ ช่องว่างมันสิได้เหลือหน่อย สั่นสองตัวเลยครับเนี่ย สองตัวเลย 2 ฟุตสุดแล้ว ต่อไปเราสิใช้ปากกาตัวใหญ่นะครับ บัดนี้ ปากกาตัว 2 ฟุต ระยะบ่ฮอดนะครับ เราสิใช้ตัวใหญ่นะครับ 5 ฟุตนะครับ ครับ มันสิมีเดือยล็อก ล็อกใส่ฮูก่อนนะครับ แล้วก็บีบลงไปครับ นี่ครับ มาบีบตรงนี้ ขยายตรงปากมันนะครับ พอยิงนะครับ บ่ซั้นมันสิ ถ้าบ่ขยาย เฮายิงเข้าไปเลย มันก็ ไม้มันสิแตกนะครับ ไม้แตก หม่องหัวมันสิแตกนะครับ แล้วก็ยิงสกรูเข้ายาก เพราะว่ามันเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ถ้าไม้เนื้ออ่อนน่ะได้อยู่ครับ เหลืออีกสองแผ่นนะครับ ปากกายาว 5 ฟุต หน้ากว้างบ่ฮอดนะครับ เอากับประยุกต์นะครับ เอาซี่แคมนะครับ บีบสองฝั่งแล้วก็เหล็กไว้ดึงนะครับ หลังจากที่เฮายิงสกรูใส่แผ่นไม้เสร็จแล้วนะครับ เฮาก็สิมาขีดเส้นนะครับ แล้วก็ตัดขอบนะครับ ใช้วงเดือนตัด เสร็จแล้วนะครับ การประกอบไม้กับโครงเหล็กนะครับ สิเป็นจั่งใดนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ